โอ้โหมันต้องเป็นปัญญาสุดๆจึงจะรู้อันนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราทำพลาดไปนี่มันเป็นวิบากเก่าหรือวิบากใหม่ จะรู้ได้ไง ถ้าณปัจจุบันนะเราตรวจแล้วเราไม่มีความอยาก ไม่มีความกลัวว่าจะจะไม่ได้สมใจอยาก กล้า ที่จะไม่ได้สมใจอยากยินดีที่จะไม่ได้สมใจอยากทุกเรื่องณปัจจุบันนั้นเราตรวจมันสะอาดดีแล้วนี่นะ แล้ว เราประมาณการกระทำที่พลาด เช่นเรากะว่าจะกินอาหารจะกินแต่อาหารที่ดีต่อสุขภาพเสร็จแล้วก็ประมาณพลาดไปเลยไม่ดี หรือกะว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็พลาดมันก็ไม่ดีออกมา อ้าวเราว่ามันเป็นพฤติกรรมเก่าหรือพฤติกรรมใหม่ เกิดจากพฤติกรรมเก่าหรือพฤติกรรมใหม่พลาดในปัจจุบันนั้นเลยนะ เกิดจากพฤติกรรมเก่าหรือพฤติกรรมใหม่ ไหนใครว่าเก่า อ๋อใครว่าใหม่ โอ้นะมันลึกซึ้งเนาะ เฉลย เกิดจากพฤติกรรมเก่า พลาดณปัจจุบันนั้นเลยนะกินผิดณปัจจุบันนั้นเลยนะ เกิดจากพฤติกรรมเก่า วิบากเก่า เพราะอะไรเพราะพฤติกรรมใหม่นี่จิตเราบริสุทธิ์ตั้งใจที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองไม่ได้อยากกินอะไรที่มันจะเป็นโทษเป็นภัยเลย ไม่ได้อยากกินอะไรที่จะเป็นโทษเป็นภัยเลยเลือกที่จะกินตัวที่เป็นประโยชน์ด้วยแต่ว่ามันประมาณไม่ถูกมันมีวิบากบัง มันเป็นวิบากเก่าที่ทำให้พลาด จะบอกให้วิบากเก่ามันทำให้พลาด แต่พลาดณปัจจุบันนั้นเลยนะเหมือนวิเหมือนพฤติกรรมใหม่เลยเนาะเหมือนไหม เหมือนเลยจะไม่เหมือนยังไงกับพฤติกรรมใหม่ชัดๆเลย มันจะไม่เหมือนยังไงแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่พฤติกรรมใหม่เพราะพฤติกรรมใหม่คือจิตที่บริสุทธิ์ที่ต้องการให้เกิดประโยชน์และต้องการเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นนี่คือพฤติกรรมใหม่ เจตนาใหม่เจตนาเจตนาของจิต เจตนาของจิตนี่จะให้เกิดประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ให้เกิดโทษเลย แต่มีวิบากมาเบี่ยงข้อมูลให้เราวินิจฉัยผิด ประมาณผิด เนี่ย นี่มันลึกซึ้งนะ อันนี้เกิดจากพฤติกรรมเก่าไม่ใช่พฤติกรรมใหม่ พฤติกรรมใหม่เป็นศีลที่บริสุทธิ์แต่ต้องใช้วิบากเก่า ที่จะต้องโดนอันนี้ ต้องใช้วิบากเก่าเท่านั้นเองเขาก็โดนให้พลาด ทีนี้เป็นไงพอวิบากเราหมดเป็นไงพอเราพลาดปุ๊บอ๋ออันนี้ไม่สบายนี่เราก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเลยถ้าเราทำมา ก็ปัจจุบันเราก็ไม่ได้ติดยึดอะไรว่าจะต้องไปกินอันนู้นอันนี้แต่ กินอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์รู้อยู่ อะไรที่เป็นโทษพร้อมตัดเงี้ย เราพร้อมตัดตัวที่เป็นโทษถ้ารู้พร้อมทำตัวที่เป็นประโยชน์ถ้าเรารู้ แต่เสร็จแล้วมันก็พลาดไปเอาตัวที่มันเป็นโทษเข้ามา มันประมาณผิด พอมาผิดปุ๊บเป็นไงโอ้เรามีปัญญารู้โอ้นี่มันวิบากเก่าพฤติกรรมเก่า ก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปหายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น หายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะ อย่างนี้เป็นต้น ก็หายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ยินดีเลย หายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น รับเท่าไหร่หมดไปเท่านั้น มันก็ยินดีขึ้นไปมันก็เบาไป อ่า พอมันหมดเป็นไงวิบากนั้นหมดก็รู้ว่าอ๋อ มันเกิดจากอันนี้ พอเกิดจากอันนี้เป็นไงเราก็ตัดเลย ตัดตัวที่เป็นโทษอันนี้ออกเลย เพราะเราไม่ได้ติดอยู่แล้วแล้วก็ตัดออกไปเลย อย่างนี้เป็นต้น นี่คือความลึกซึ้ง อะไรเป็นประโยชน์เราก็พร้อมทำอะไรเป็นโทษเราก็พร้อมตัด ได้หมด ถ้าเรารู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าเราจิตบริสุทธิ์นะ ถ้าจิตเราบริสุทธิ์เนี่ยแล้วเราก็ปรารถนาที่จะประมาณการกระทำทุกอย่างให้พอเหมาะที่สุดให้มันดีที่สุด แล้วมันพลาด เกิดจากพฤติกรรมเก่าหรือพฤติกรรมใหม่ พฤติกรรมเก่า ที่พลาดทำมาแล้ว มันพฤติกรรมเก่าที่พลาดทำมาแล้วเป็นวิบากเก่าดึงมาใส่ พอรับแล้วมันก็หมดหมดแล้วมันเดี๋ยวก็รู้รู้ก็ประมาณถูกเท่านั้นเอง ไม่ได้แปลกอะไร ถ้าเรารู้เราก็ยินดีแหละยินดีรับยินดีให้หมดไปอะไรที่รู้แล้วก็ปรับไป ถ้ายังไม่รู้แต่มันรู้แต่ว่ามันไม่ดีเราพยายามทำให้เกิดสิ่งดีที่สุดแล้วด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรทำแล้วก็โดน นะเราก็ยังแก้ไม่ได้อีกต่างหากยังไม่รู้เหตุมาจากอะไรแก้ไม่ได้เป็นไงเราก็กล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปเท่านั้นเอง พอถึงเวลาหนึ่งเป็นไงวิบากมันหมดมันก็รู้เองว่าจะทำยังไง จะแก้ยังไงจะทำยังไง นะ อย่างนี้เป็นต้น อย่างวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็เออกินข้าวกินน้ำไปก็เอ๊ะมันก็สบายดีนะโดยภาพรวมพอไปแปรงฟันเอ้าทำไมเหงือกมันเจ็บๆไงไม่รู้ มันบวมๆมันอักเสบมันเจ็บๆนิดๆหน่อยๆนะเจ็บประมาณนึง เป็นไงเอ๊ะเราก็ว่าเรากินดีอะไรอยู่นะตรวจหาเหตุก็ไม่เจอเหตุอะไรก็ก็สบายดีอยู่ อาจารย์ก็รู้อ๋อไม่ใช่พฤติกรรมใหม่แล้วมันเป็นพฤติกรรมเก่า ถ้าจิตเราก็บริสุทธิ์ดีเราก็พร้อมจะเอาเฉพาะตัวที่เป็นประโยชน์พร้อมตัดตัวที่เป็นโทษเนี่ย อาจารย์ก็รู้มันพฤติกรรมเก่าอันนี้มันไม่ใช่ไหม แต่มันเหมือนใหม่แล้วเนาะมันปัจจุบันนั่นเลยนะ อาจารย์ก็เออแต่ก่อนเนี่ยก็โอ้เมื่อไหร่มันจะหายทีว่า รำคาญเหลือเกิน ถ้าเป็นสมัยก่อนนะสัญญากิเลสเดิมมันก็เมื่อไหร่มันจะหายทีนะแม่ทำไมมากวนอย่างเงี้ยรำคาญเหลือเกิน นะแทนที่จะหายเร็วๆเอ๊ะเป็นอะไรอะไรต่างๆนานา แต่พออาจารย์รู้เป็นพฤติกรรมเก่าแล้วก็ ไม่รู้ด้วยว่าเหตุคืออะไรแต่รู้แต่พฤติกรรมเก่าวิบากเก่า ก็จะก็ยินดีเลยนะกล้ารับยินดีรับก็ทำยินดีเออดีมันก็รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น พอเรายินดีนะมันเบาลงไป มันก็เบาลงไปเลย นะ เนี่ย ปาฏิหาริย์ แห่งพุทธะก็ยินดีเข้าไปเท่านั้นนะอาจารย์ครับยินดีรับยินดีให้หมดไปกล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปมันก็เบา ลงไป <laughs> เหลือหน่อยๆมาเป็นบางคราว มันก็ไม่มาตลอดหรอกคราวมันคิดได้มันก็มา คราวอะไรคิดได้ ก็คราววิบากมันคิดได้ไง คราววิบากมันคิดได้มันก็มา ก็มาสะกิดแล้ว พอมันหมดวิบากมันก็ไป พอมันคิดได้อีกมันก็มาอีก เดี๋ยวมันก็ไปอีก รับแล้วก็หมดเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มามันก็เบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะมานิดๆหน่อยๆไม่ได้มากไม่ได้อะไรหรอก ให้เขาเล่าอะไรให้ฟังเนาะไปความรู้ไว้แต่ฟังกันดีทีนี้ ถ้า ปัจจุบันนั้นเราจะมีความกลัวความหวั่นไหวกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากอยู่ แล้วมันก็มีเรื่องไม่ดีขึ้นมาประมาณพลาดขึ้นมา มันเกิดจากเก่าหรือไม่ อ่าใหม่ชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหม เก่านี่เขาก็แล้วแต่เขาจะมารวมเท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหมถ้าถ้าอันใหม่นั่นมันเป็นไงถ้ามันสมน้ำสมเนื้อไงก็อยากประมาณนี้โทษประมาณนี้สมน้ำสมเนื้อมันก็คงจะใหม่อย่างเดียวเนาะแต่ส่วนใหญ่มันจะใหม่อย่างเดียวไหม ธรรมชาติชีวิตเราเนี่ยมันมีแต่ใหม่อย่างเดียวมาร่วมสังเคราะห์ไหม ไม่ก็เก่าที่ทำมามันก็สังเคราะห์ในชาติที่ทำชาติต่อมาชาตินี้ชาติต่อๆไปอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรา ทำพลาดณปัจจุบัน ทำพลาดณปัจจุบันคือมันมีกิเลสณปัจจุบันจริงๆแล้วถ้าเรามีกิเลสณปัจจุบันกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากณปัจจุบันเนี่ย ถามว่า มันมีใหม่อย่างเดียวหรือมีเก่าด้วย มันมีเก่าด้วยมันทั้งใหม่ทั้งเก่าเพราะอะไรอย่างน้อยที่สุดกิเลสณปัจจุบันนั้นน่ะณปัจจุบันที่ทำน่ะ มันแต่ก่อนหน้านี้เคยทำไหมกิเลสตัวนั้น เคยไหม มันก็ต้องเคยสิใช่ไหมก็ไม่งั้นมันจะเป็นกิเลสโตอย่างนั้นเหรอ พอเข้าใจไหม มันก็ต้องเคยมาแหละก็มันโตขนาดนั้นนะมันยังไม่เกิดผุดปุ๊ดขนาดนั้นหรอก ใช่ไหม มันก็ต้องเคยทำมาก่อนทั้งนั้นแหละไอ้กิเลสตัวเนี้ยใช่ไหมเคยทำมาทำมาแล้วยังไม่ได้ล้างมันใช่ไหมตอนนี้มันก็ยังปรากฏตัวอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้น มันมีวิบากเก่าด้วยไหมในนี้มีแน่ๆมันเชื่อมมาอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะหรือไม่ก็วิบากตัวอื่นๆด้วยเพราะมันมีทั้งใหม่ทั้งเก่านั่นแหละเพราะอันเก่ามันก็ต้องร่วมสังเคราะห์ด้วยอยู่แล้ว สังเกตได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่หรอก สังเกตนะ เราจะทำดีทำชั่วในส่วนใหญ่มันจะออกสมน้ำสมเนื้อไหม ไม่หรอก บางทีมันก็ออกน้อยกว่าปกติเนาะบางทีมันก็ออกมากกว่าปกติเนาะ บางทีทำชั่วนิดเดียวโอ้โหโดนตั้งนานตั้งเยอะเนาะ พลาดนิดเดียวเท่านั้นนะโอ้โห เราทำพลาดนิดเดียวทำไมโดนเยอะจัง ทำไม ก็มันบวกกันเก่าด้วย เออคุณปัจจุบันคุณก็พลาดนิดเดียวนั่นแหละก็ถูกแล้ว แต่อดีตมันพลาดเยอะ มันก็มารวมมันก็เลยเยอะ หรือบางทีบางคนทำพลาดมากๆแต่โดนนิดเดียวเป็นไง ก็มันเนาะ เอออดีตมันช่วยไว้กุศลมันค้ำไว้อยู่ไอ้ที่พลาดมากมันยังไม่ออกฤทธิ์มากมันก็เลยโดนน้อย เออหมดฤทธิ์กุศลนั่นตัวใครตัวมันนะ ทำไมทำกุศลเพิ่มเพิ่มเพิ่มไว้ใช่ไหม นะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังเนาะ เป็นธรรมะลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับจะได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตเข้าใจอันนี้แล้วก็จะได้โอ้ เวลาเจอเรื่องร้ายนะปัจจุบันเป็นไงตรวจเลยใจกังวลไหมถ้าใจกังวลเป็นไง ทั้งเก่าทั้งใหม่ใช่ไหมใหม่แล้วบวกเก่าใช่ไหมใหม่บวกเก่าถ้าตรวจแล้วใจไร้กังวลเป็นไง เก่าอย่างเดียวไม่มีใหม่นั่นเท่านี้แหละ ถ้าใจไม่ได้กลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก ยินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยากโอ้เจอเรื่องพลาดอะไรในปัจจุบันเจอเรื่องร้ายเข้ามาหรือทำพลาดในปัจจุบัน นะทั้งที่ปัจจุบันเราตั้งใจดีระมัดระวังดีแล้วทุกอย่าง นะมันเก่าทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าปัจจุบันเป็นไงกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากเป็นไง มันใหม่ชัวร์ๆอยู่แล้วบวกเก่าด้วยก็รวมกันไป นะต้องแก้ทั้งเนี่ยเราก็ต้องแก้ แก้ใหม่นี่แหละเป็นหลักแก้ใหม่แล้วก็เก่าก็ กล้าทำกล้ารับไปด้วยสำนึกผิดไปด้วย อ่ะเอาเอาละโอ้โหได้มนไปซะเยอะเลยเหมือนกัน นะมีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ เขาเรียกว่าปกิณกะธรรมเหลี่ยมนั่นมุมนี้ก็มาเล่าสู่ฟังก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์เมื่อถึงเวลา